เอ้ย แสบคอ
いただきます。
いただきます。
หืม ทำไมมันน่ากินจังวะ โอเค
はい。
ระหว่างที่เรารอ make อะอะไรอะ อะไรเคอรี่อะ เฮ้ย เฮ้ย เราเคลียร์ objective objective จบไปอันนึงแล้ว Catch Super Bug Catcher จับหกสิบตัว ไม่แล้วฉันทำได้แล้วฉันได้อะไรอะ เงินฉันก็ไม่ได้ เงินฉันก็บ่ได้ submission อันนี้ครบยัง อันนี้ครบแล้วไปหายายได้แล้ว อันนี้ต้องรอ รอรอรอ มีแค่ของยาย mission ของยายที่ผ่าน ที่ผ่านแล้ว รดน้ำผักก่อน ผักจะได้โตไวๆ เฮ้ย อันนี้เก็บได้แล้วปะ
わお。
โอเค รดน้ำ
それ
เฮ้ย แมลงปอ แมลงปอ
やっ
เอาแมลงปอ
よっと。
โอเค
はい。
ไปจ้า รดน้ำต่อ
それ
นี่นี่คือสิ่งที่เราต้องการ คือสิ่งนี้
それ
โอเค ไปจับแมลงชินจัง เอ้ย เดี๋ยวนะ เราปลูกผักได้อีกปะ เรามีเมล็ดป่ะเนี่ย อ๋อ คือเราไม่ต้องซื้อเมล็ดเหรอ เราปลูกเท่าไหร่ก็ได้ งี้เหรอ
よっ
ดีเหมือนกันนะ
それ
<laughs> ดีจัง
それ
โอเค ไป จับแมลง
ゴーゴー。
โก้โก้ พี่ชาย ทำอันนี้ดีกว่า
手伝ってくれるのかい？
ไปอ่านมาที่ไหนไม่รู้เขาบอกว่าให้ทำอันเนี้ยเยอะๆ เอ้ย แต่ว่าเราควรเอาของไปให้คุณยายก่อนว่ะ
またよろしくね。
เดี๋ยวมาทำอันนี้แล้วไม่มีของไปให้คุณยาย โอเค กลับไปหาคุณยาย ไม่ใช่ นี่มันคุณป้า คุณ ยาย มาแล้วคุณยาย เป็นยังไงบ้าง Did you find my old man's weapon? เจอผักป่าของผัวป้าหรือเปล่า เอ้ยของผัวยายหรือเปล่า เอาไปจ้า โอ้ เธอหามาได้ทั้งหมดเลยนี่นา เก่งมากเลยที่ เก่งมากเลยที่ไม่ที่ไม่เอามาผิดเลยสักอัน เขาจะเอาเขาจะเอาผักพวกนี้ไปทำซุปผัก น่าจะเอาไปให้ผัวแกกินนั่นแหละ ผัวแกจะป่วย
เฮ้ย
ผมจะไม่บอกคุณตาซันคิชิครับ ผมสัญญา มันเป็นความลับ ฮ่าฮ่าฮ่าใช่แล้วล่ะชินจัง เขาอยากจะเซอร์ไพรส์ ยายอยากจะเซอร์ไพรส์ผัวยายด้วยซุปแสนอร่อย แล้วก็สาเกแสนฉ่ำในวันเกิดของผัวของผัวยายนั่นเองสาราน <coughs> สุดยอด สุดยอดไปเลย
ว้าว
สุดยอดไปเลยยาย เธอนี่ตลกจริงๆเลยชินจัง โอเค ได้มันมาสามหัว
เฮ้ยเฮ้ย
โอเค ทีนี้ไปดูบอร์ด ไปดูบอร์ด อุ้ยโห ของเต็มเลยอะ
เฮ้ย
ของเดิมๆ
เฮ้ย
โอเค ไปต่อจ้า แมลงปอ
ยัดว้าว
ไปต่อ
ว้า
เอ้ย แมลง แมลง ผีเสื้อ ผีเสื้อ
ยัดเฮ้ย
โอเค ไปต่อ
ว้า
ไปทำ quest บนกระดาน ไปทำ quest บนกระดานกัน
เฮ้ยเฮ้ย Go go!
Go go
手伝ってくれるのかい？
อันนี้
それでいいかい？
ไปเลยจ้ะ
どうもありがとう。
โอเค นี่ มันเป็นเหมือนกุ้งแม่น้ำแต่ตัวเล็กไหม Crawfish ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะ
それでいいかい？
オッケー。
どうもありがとう。
แลกให้หมด แลกให้หมด
それでいいかい？
オッケー。
どうもありがとう。
กุ้งกล้ามแดง คืออันนี้ไหม กุ้งกล้ามแดงอ่ะ คืออันนี้ แต่อันนี้คืออะไร อันนี้คือกุ้งกล้ามแดง อันนี้คืออะไร กุ้งลายเสือเหรอ
それでいいかい？
オッケー。
どうもありがとう。
โดโมอาริกาโต
それでいいかい？
オッケー。
どうもありがとう。
โดโมอาริกาโต
またよろしくね。
มาตายโยโรชิคุเนะ เก็บของกัน ไว้มาใหม่นะ
ふうふう。
ไว้มาใหม่นะชินจัง เอ้า เฮ้ย มันบินหนีเว้ย มันบินหนีด้วยเหรอ ที่ผ่านมาไม่เคยมีแมลงตัวไหนบินหนีเลยอะ เพิ่งเจอครั้งแรกเลยว่ามันบินหนี แต่มันก็คงจะต้องบินหนีแหละ แมลงปกติมันก็ต้องบินหนีถูกปะล่ะ ตกปลากันเถอะ
よっ。
จับจับจับ
เฮ้ย
โอเค ถ้าเราตกได้ ได้ยังมันจะมี เฮ้ย นี่ไงครบแล้ว แปด different kind of fish เราก็ต้องไปหา Prince คุง Prince คุง ตกปลาก่อน เดี๋ยวค่อยไป ตกปลาก่อน ข้างล่างนั้นมีวิงวิงด้วยอะ เฮ้ยยาโอเค
ふうふう。
มาสู่แซลมอน โอเค อีกตัวหนึ่งชินจัง
よっ。
ตกให้หมด อย่าให้เหลือแม้แต่ตัวเดียว ไปไป
ふうふう。
โอเค ลงไปเอาวิงวิง
うお。
เอ้ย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  โอเค โอเค จับแมลง เราจะจับแมลงไปเรื่อยๆนะระหว่างนี้เพราะว่า
ふうふう。
เรารอให้ ผักโตอยู่ ถ้าผักโตแล้วเราก็จะไปทำ quest ต่อได้ ไม่มีอะไรให้เก็บเลย
よっと。うお。
เอ้ย ได้ตัวใหญ่ ให้เก็บของ ชินจัง
เฮ้ย ブリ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 。
ปริปริ ผีเสื้อ ผีชิโร่ ชิโร่
よっと。ふうふう。
ชิโร่เดินไปที่อื่นได้ไหม โอเค ไป ไปหา Prince Prince คุง ไปหา Prince คุง เฮ้ย มีปลาอีกแล้วอะตกอีก ตกให้หมด อย่าให้เหลือ เอ้า เวรกรรม ปลาไม่สนใจ นี่แหละ ต้องสนใจละ เฮ้ย มีของข้างล่างนั้นอีกแล้วอะ เฮ้ย เอายังอะปลา ปลาลองเชิงสุดๆ
Whoa!
เฮ้ย เหมือนจะเป็นปลาใหม่เลย ไม่เคยตกได้ตัวนี้มาก่อน
Whoa!
โอเค เอา ขอตังค์จากพี่สาวกัน เฮ้ย เฮ้ย แล้ว แล้วคือไง เฮ้ย โอเค
Whoa!
ยังไม่ใช่ตัวที่ต้องการ ยังไม่ใช่ตัวที่ต้องการเลย
あなた、ちょっと見せていただけますか？
ขอตังค์หน่อยฮะ พี่สาว
バッチリ記録しました。
นี่ไง ปลาใหม่จริงๆด้วย ปลาใหม่ อ๋อ แคทฟิชก็ปลาใหม่เว้ย ได้อะไรมาอีก แมลง
どうぞ。
ได้เท่าไหร่ ร้อยห้าสิบเยน สุดยอด
それは。うーん。
โอเค นี่ ขายหิ่งห้อยอีกหนึ่งตัว
ありがとうございます。
ยี่สิบเยน
よろしくお願いします。
หิ่งห้อยตัวละยี่สิบเยน ใจมันท้อนะ
ゴーゴー
หิ่งห้อยตัวละยี่สิบเยนนี่ใจมันแอบท้อมั้ง
ブリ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 。
ไปไปไปหา นี่นี่นี่มาหาพรินซ์คุง ปรินซ์คุง
เฮ้ย
นี่ ฉันได้มันมาแล้ว ฮะ ได้จับปลาต่างสายพันธุ์กันได้แปดตัวจริงๆเหรอ นายจะต้องเก่งแน่ๆนายจะต้องค่อนข้างจะเก่งแน่ๆเลย คงจะมีฝีมือหน่อยๆ แต่ว่าบอกไว้ก่อนนะ นายน่ะเพิ่งจะเริ่มต้น challenge ต่อไปมันจะไม่ง่ายแน่ ถ้าได้ของดีก็โอเค พรินซ์คุง ลาก่อย เอ้ย ตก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  เอ้ย กดผิด กดผิด ตกกุ้งอะ เห็นไหม กุ้งกำลังเดินมาหาเรา เฮ้ย กดผิด แล้วคนดูก็จะไม่เห็นกุ้งอะดิ เห็นปะเห็นกุ้งปะ กุ้งอยู่ในน้ำอะ
わ
ทอทอลองทำผมสีเขียวหน่อยดีแล้วมา stream จะเป็นยังไง พี่จะจ่ายค่าทำสีผมให้น้องปะล่ะ หลักๆแล้วอะนะที่ที่เลิกทำสีผมแล้วมีอยู่สองปัจจัยหลักๆก็คือ
ゆっと。
หนึ่งเสียเวลาสองเสียตังค์เยอะ
ふうふう。
แต่ว่าสีเขียวไม่เคยทำเลยอะไม่ชอบ เป็นสีที่ไม่เลือกไม่งั้นน้องทำสีเขียวไปแล้วนะ เป็นสีที่แบบไม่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 ได้เลือกทำตั้งแต่แรก ทำหมดแล้วสีฟ้าสีม่วง
えやっ
สีชมพูสีเทา
やっゆっと。わお。
ชิโร่หาของเจออีกแล้ว
ほい。
แต่ถ้าพี่จ่ายค่าทำสีผมให้น้องแล้วเดี๋ยวน้องจะไปทำสี
よう。
ทำให้เลย เงินมาของไป โอ้ชิโนสเกะ เป็นไงนายสนุกกับการเก็บผักป่าหรือเปล่า มันมีหลายอย่างที่จะที่ที่จะต้องเรียนรู้นะ เธอไม่สามารถที่จะวิ่งออกไปแล้วก็จะไปดึงนั่นดึงนี่ออกมาได้ You may wonder ถ้างั้นฉันเริ่มยังไงล่ะ ไม่ต้องไม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ หลังจากนี้ฉันจะเป็นคนสอนนายเอง Let's see you can start อ๋อ นายสามารถเริ่มจากการเก็บผักป่าหกประเภทที่ไม่ซ้ำกัน โอเค quest ที่สองมาแล้ว
どうだ？
การเก็บผักป่า
よろしくな。
ตอนนี้เรามีกี่อย่าง กี่ กี่ชนิดแล้ววะ
ふふい。
เฮ้ย อ๋อ นี่คือเราเก็บครบหกมาก่อนอยู่แล้ว ก็เลย quest ก็เลยผ่านเลย
おお。
เฮ้ย นายเจอผักป่าหกชนิดจริงๆด้วย นายนี่ก็มีฝีมือเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นแค่การเริ่มต้น Challenge ต่อไป The next one will be a bit more challenging Challenge ต่อไปมันจะต้องท้าทายมากกว่านี้แน่นอน กลับมาอีกทีนะ ได้เลยเพื่อน โอเค โอเค ไหน ดูดิ ผจญภัย เฮ้ย
ふうふう。
มันสวยงามมากเลยแก
ふうふう。
วิวมันดีเนาะเกมเนี้ย โอ๊ย sorry จ้ะหูแตกหรือเปล่า อืม What would be best อะไรจะดีที่สุดนะ
เอ๊ะ
อะไรดีที่สุดอะไร คุณตาซันคิชิ อ๋อ นี่คือผัวยาย <laughs> คุณตู คุณตู วันนี้จะพูดรู้เรื่องปะวะ คุณตาซันคิชิ เป็นอะไรครับ โอ้ ชินโนสเกะ I was just trying to figure out what to surprise โอ้โถ ฉันแค่กำลังคิดอยู่น่ะ ปูเออ คุณตา ตากำลังคิดอยู่ว่าจะเอาอะไรไปเซอร์ไพรส์แย่ๆดี จะเอาอะไรไปเซอร์ไพรส์เมียดี Turn-based turn-based ไม่เล่นจ้า <laughs> ไม่ใช่แนว ไม่ใช่แนว อ๋อ คุณหมายถึง อ๋อ มันเป็นวันวันเกิดคุณยายโยเนะเหมือนกันเหรอครับ ใช่แล้ว ใช่แล้ว เธอนี่รู้หลายเรื่องเลยจริงๆนะ เอาอะไรไปเซอร์ไพรส์ดีล่ะ ถ้าอย่างนั้นซุปที่ร้อนแรงเป็นยังไงครับ โอ้ ซุปเหรอ อาจจะนอก เอ่อ อาจจะนอกฤดูไปหน่อย แต่ว่าเธออะชอบ น่าจะชอบซุป mushroom น่าจะชอบซุปซุปเห็ดหรือเปล่านะ อะไรประมาณนั้น เธอจะต้องชอบแน่ๆ นี่ไง มาให้เราหาของอีกแล้ว เอ่อ honey mushroom white beach beach mush mushroom แล้วก็มัตสึทาเกะ ตอนนี้เรามีอะไรบ้างก็ไม่รู้เนี่ย เห็ดไปหาจากที่ไหน เอ่อ จะไปหาจากที่ไหน
เฮ้ย
อ๋อ คุณตากำลังบ่นว่า คุณตาจะไปหามาจากไหนนะเนี่ย ชินจัง ชินจังบอกว่า คุณตาผมไปหาเห็ดเก่งมากเลยนะ โอ้ นั่นจะ นั่นช่วยได้มากเลย เธอช่วยหน่อยได้ไหม โอเค ไปหาเห็ดมาให้คุณตา อ๋อ แล้วก็อีกอย่างนะ ชินโนสเกะ เก็บเป็นความลับกับเมีย เมียตาให้ด้วยนะ เก็บเป็นความลับกับคุณยายให้ด้วยนะ อ๋อ โอเค ฮันนี่ อันแรกเรามีแล้ว ขาดอีกสองอัน โอเค ไปต่อ สงสัยว่าไอ้ อ๋อ ที่ปลูกผักอันอีกอันนึงแน่เลย เราน่าจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อปลดล็อกมัน โอเค
ほい。
เฮ้ย ได้แล้ว อันนี้มันเป็น มันเป็น เอ่อ มันเป็น ลืม ตาใช้เด็กเก่งจังครับ จริง ทั้งตาทั้งยายเลย ทั้งคู่เลย เฮ้ย
やっ。
หอยทาก หรือเปล่า
ふんふん。
อ๋อ ไม่ใช่ แฮนด้าบีเทิลน่ารักเชียว เป็น item quest นี่ไง มาแล้ว ขอผ่านไปทางนี้หน่อย
うわ、それはカブトムシ。
นั่นมันไลโนซอรัสใช่ปะเนี่ย
そうか、カブトムシを見つけたか。
มันอ่านว่าอะไร นายหามันเจอจริงๆด้วยสินะ
な
ใช่แล้ว
あ、カブトムシはいいだろう。戦ってる姿も勇ましいけど、このつぶらな瞳がたまんないんだ。
มันเท่ที่สุดในบรรดา ตอนตาบอกเธอนี่รู้เยอะจังในหัว เธอนี่เสือเก่งจัง ช่วยไม่ได้ก็มีคนมาขอให้เราช่วยทำนู่นทำนี่เยอะนะ เรามันเป็นคนของสังคมอยู่แล้ว ชินจัง เจ้านี่นะมันเจ๋งที่สุดในด้วงเลยนายว่าไหม ฉันชอบดูเวลามันสู้นะ แต่ว่าตากลมๆ ตาโตๆกลมๆของมันน่ะน่ารักมาก
う、
แล้วแต่เลย
うん。
นั่นสินะ <laughs> ชินจังบอกนั่นสินะ
よし、しんのすけ。約束通り通っていいぜ。
โอเค ชินสเกะ อย่างที่ฉันสัญญาไว้ นายสามารถผ่านทางนี้ไปได้
それと、俺の合言葉は、なんだ。
แล้วก็ keyword ของฉันก็คือ
忘れんなよ。
ก็คือ อ่านว่าอะไร ซิน อย่าลืมล่ะ โอเค ได้ครบสามแล้ว เดี๋ยวทีนี้เราจะไปเปิดทางที่สี่ได้ละ โอเค เราไปทางนี้ได้แล้ว ขอเก็บของก่อน
ゆっと。
โหโห
わお。
Tiger Beetle
ほい。
เอ้ย ได้มาอีกแล้ว Angelica Sprout เอ้ยแมลง
ゆっと。
โอ้โห ดีนะตาดี
やっ。ほい。
เฮ้ย มันน่ารักจัง อันนี้
うわ
อันนี้ไปไม่ได้ ต้องไปทางนี้แทน โอเค เอ้ย ไอ้นี่มันมาขวางไว้อีกแล้วอะ แสดงว่าเราไปไม่ได้แน่เลย
わお。ブリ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 。
เดี๋ยวนะ เฮ้ย นี่นี่นี่ ตกกุ้ง ตกกุ้ง
どれどれ。
ดูเลยดูเลย เอ้ย ตกขึ้นมาดิ
ほい。
ชินจังมันน่ารักเนาะ ถึงมันจะเป็นเด็กเวรก็ตาม
どれどれ。
ฮึบ
うわ
เฮ้ยปู Japanese freshwater crab เอ่อปูญี่ปุ่นน้ำจืด freshwater น้ำสะอาด เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ โดดขึ้นไปได้ด้วยอ่ะ ก็คือเราตกปลาจากตรงนี้เหรอ เฮ้ย ใช่จริงด้วย โคตรเจ๋งอ่ะ Go fishing ไปเลยชินจัง เฮ้ย ปลามันไม่สนใจเราเลยว่ะ เอ้ย เอ้ย ปลาปลา มาทางนี้ เออ นั่นแหละ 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 เอ้ย โห เอาเลยเหรอ
ふんふん。
Chestnut Goby ปลาเอียง โอเคไหน นี่ไง อันนี้คือ next challenge แน่เลยที่มันบอก There's a treasure trove of rare fish up ahead, but there's no way I'm letting you through. เอ่อ ทาง ทางต่อจากเนี้ย เป็นถิ่นของปลา มีค่าที่หายากมากๆ ไม่มีทางที่ฉันจะให้นายผ่านทางนี้ไปได้หรอกนะ เดี๋ยวมาดูกัน อ่ะ ยังไม่ถึงเวลา quest แน่เลย <laughs> โอเค ไปก่อนละกัน ยังไปไม่ได้นะ อ่ะถึงเวลากลับบ้านแล้วอ่ะ
そろそろ晩ご飯だぞ。
สนุกไปหน่อย เพลินไปหน่อย
ああ。
น่ารักมากเลยอะ เฮ้ย วันนี้คนดูใน YouTube เยอะสวัสดีทุกคนที่ดูอยู่ในตอนนี้นะ
เฮ้ย
ขอบคุณมากที่เข้ามาดู อาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องบ้างก็ขอโทษด้วย โอเค เอ้ย เอ้ย ชินจังหาย เราจะไปเก็บ เอ้ย เราสามารถไปทางนี้ได้บ่ ไปได้บ่ ไปไม่ได้ ไปบ่ได้ โอเค ถ้างั้นเรา
ブリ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 。
ไปเก็บหิ่งห้อยไปขายให้พี่สาวเดี๋ยว เอ้ย อะไร อะไรหรอ เฮ้ย เก็บได้แล้ว
ふんふん。
เฮ้ย เฮ้ย พรุ่งนี้เราจะไปทำ quest ได้แล้วล่ะ quest ที่
よっ
quest ที่เมืองถ่านหิน
ふっ。
เนี่ยนะ เก็บผักก่อน
おう
สุดยอด
ほうほう。
สุดยอดไปเลย หว่านเมล็ด
ふっ、それ。
หว่านเมล็ด
ふっふっ。
อุ๊ย เสียงอะไร โอเค เดี๋ยวจะไปดู
うわあ。
ไม่มีหิ่งห้อยเลยอ่ะ พี่สาว เฮ้ย มีหิ่งห้อยอยู่ทางโน้นอะ แต่ไปไม่ได้อะ แสดงว่าในอนาคตเราจะไปได้หรือเปล่า ถ้ามันมี หรือมันเป็นแค่ background เฉยๆ <laughs> เฮ้ย นี่ไงเต็มเลย เนี่ย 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 อะ ยังไงอะ จับยังไง ทำไมจับไม่ได้
ほうほう。
พี่สาว ขอตังค์หน่อยฮะ
あなた、ちょっと見せていただ
ขอตังค์หน่อยฮะ พี่สาว
バッチリ記録しました。
ไหน อ๋อ แมลงใหม่ แมลงใหม่ อุ๊ย แมลงใหม่เยอะเลย เฮ้ย น่าจะได้ตังค์อยู่นะ
それは。うーん。
มีหิ่งห้อย ใช่ ขายหิ่งห้อย
ありがとうございます。
ยี่สิบเยน อ้าว แล้วเมื่อกี้ที่ได้มา
よろしくお願いします。
สัตว์อะไรอะ สัตว์ใหม่ที่ได้มาไม่ได้ตังค์เลยเหรอ โห ใจร้ายมากเลยอะ โอเค เดี๋ยวนะ นี่เราไปทำ quest นี้ได้ละ Make a Deluxe Veggie Curry นี่เราไปทำอันนี้ได้แล้วด้วยเหมือนกัน โอเค Let's go to sleep <laughs> นอนเพื่อเริ่มวันใหม่กันเถอะ โอเค
幸せそうな顔してるな。
โอเค